กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรม ขับเคลื่อนองค์กรภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรมาตรฐานสากล ด้านการพิทักษ์คุ้มครองเด็กและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรม โดยมีการยกระดับการดำเนินงานด้านสิทธิมนุษยชน ภายในองค์กร ให้เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนประกอบด้วย 1. มีการประกาศนโยบายด้านการส่งเสริม ป้องกัน และคุ้มครองสิทธิมนุษยชน ซึ่งบุคลากรทั้งองค์กรได้มีความเห็นชอบนโยบายร่วมกัน 2. มีการดำเนินการวิเคราะห์แผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติฉบับที่ 5 โดยมีกรอบการดำเนินงานด้านสิทธิมนุษยชน เชื่อมโยง 4 ด้าน 8 กลุ่ม 3. มีการจัดทำแผนปฏิบัติการด้านสิทธิมนุษยชน ระยะ 5 ปี พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 และแผนปฏิบัติการด้านสิทธิมนุษยชน ของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน รายปี มีการประกาศใช้แผนและการถ่ายทอดสู่การปฏิบัติเพื่อใช้เป็นกรอบและแนวทางในการดำเนินงาน 4. มีแผนงานโครงการที่ขับเคลื่อนการดำเนินงานสู่การปฏิบัติที่เชื่อมโยงแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ฉบับที่ 5 รายด้าน รายกลุ่ม พร้อมทั้งกำกับติดตามและกำหนดผู้รับผิดชอบในการรายงานผล 5. มีการพัฒนาและเพิ่มช่องทางการเข้าถึงงานบริการให้กลุ่มเปราะบาง และผู้รับบริการทุกกลุ่มเข้าถึงการบริการที่หลากหลาย ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว นำเทคโนโลยีเข้ามาให้บริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-Service ทางเว็บไซต์ของกรม 31 งานบริการ และผ่านทางแอปพลิเคชัน ทางรัฐ 2 งานบริการ พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มผู้รับบริการประเภทคนพิการที่มาขอรับบริการในพื้นที่ จัดให้มีบริการจอดรถสำหรับคนพิการ พื้นที่ทางลาดที่จอดรถเข็น และปุ่มกดสัญญาณขอความช่วยเหลือเป็นการเฉพาะ 6. สำหรับกลุ่มเปราะบางที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียน และกลุ่มชาติพันธุ์ ได้มีแนวทางการดำเนินงาน เพื่อพิทักษ์และคุ้มครองสวัสดิภาพของเด็กและเยาวชนที่อยู่ในการดูแลของกรมพินิจรวมถึงเด็กนักเรียนจีที่อยู่ในสถานศึกษา กลุ่มบุคคลที่ใช้ภาษาต่างประเทศ ได้ดำเนินการจัดหาล่ามในกระบวนการยุติธรรมสำหรับเด็กและเยาวชนไว้บริการ และมีการประชาสัมพันธ์ภารกิจ ขั้นตอนงานบริการต่างๆ ในรูปแบบสื่อภาษาต่างประเทศ 7. มีกลไกจัดการข้อร้องเรียน ร้องทุกข์ จัดตั้งคณะกรรมการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ประจำกรมพินิจมีคู่มือขั้นตอนการดำเนินงาน และช่องทางอำนวยความสะดวก 6 ช่องทาง การดำเนินงานในด้านสิทธิมนุษยชนของกรมพินิจในหลายปีที่ผ่านมา มีแผนงานโครงการที่มีความโดดเด่นมากมาย สามารถแก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนได้อย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้ได้รับรางวัลองค์กรต้นแบบสิทธิมนุษยชนระดับดีเด่น 2 ปีซ้อน ในปี 2565 ถึง 2566 และในปี 2567 ได้ยกระดับการดำเนินงานด้านสิทธิมนุษยชนให้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีผลงานที่โดดเด่น คือ การยกระดับการจัดการศึกษา และส่งเสริมการฝึกอาชีพ เพื่อพัฒนาทักษะและเสริมสร้างโอกาสให้เด็กและเยาวชนมีความพร้อมในการประกอบอาชีพภายหลังปล่อย กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ได้ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญในการดำเนินงานด้านสิทธิมนุษยชน โดยได้ยกระดับการจัดการศึกษา และส่งเสริมการฝึกอาชีพ เพื่อพัฒนาทักษะที่มีความพร้อมในการประกอบอาชีพ ภายหลังปล่อยตัว โดยมีการส่งเสริมและพัฒนาระบบการจัดการศึกษาสำหรับเด็กและเยาวชน ในกระบวนการยุติธรรมร่วมกับเครือข่าย เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้รับโอกาสเข้าถึงการศึกษาทางเลือกที่หลากหลายตามความต้องการ ความถนัด ความรู้ ความสามารถของเด็กและเยาวชนแต่ละราย และในส่วนด้านการฝึกวิชาชีพ ได้มุ่งเน้นในการส่งเสริมและพัฒนาการฝึกทักษะในวิชาชีพให้เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน และเป็นวิชาชีพที่สอดคล้องตามความต้องการของตลาดแรงงาน การดำเนินการดังกล่าว เป็นการยกระดับการพัฒนาและแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนที่กระทำความผิด และขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศไทย ตามแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติฉบับที่ 5 กลุ่มผู้ต้องหา ผู้ต้องขัง และผู้พ้นโทษ ในประเด็นข้อท้าทาย ด้านสิทธิในการประกอบอาชีพของผู้พ้นโทษ เพื่อแก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนในภาพรวมของประเทศไทย โดยคำนึงถึงศักดิ์ศรี ความเป็นมนุษย์ และคุ้มครองสิทธิผู้ต้องหา ผู้ต้องขัง ให้ได้รับการพัฒนา ส่งเสริมอาชีพอย่างยั่งยืน และลดการกระทำผิดซ้ำ เพื่อสร้างสังคมที่ปลอดภัย ประเทศชาติเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน นอกจากนี้กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ยังได้พัฒนาแบบประเมินการรู้หนังสือ เป็นเครื่องมือประเมินการรู้หนังสือสำหรับเด็กและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรม และนำผลการประเมินไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนแก้ไขบำบัด ฟื้นฟู เด็กและเยาวชน มีการกำหนดมาตรฐานห้องเรียนคุณภาพ เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้รับการพัฒนาการส่งเสริมอย่างรอบด้าน ประกอบด้วย 5 องค์ประกอบ และพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลการบำบัดแก้ไข ฟื้นฟูเด็กและเยาวชน ในกระบวนการยุติธรรม เพื่อประเมินพัฒนาการของเด็กและเยาวชน จากการดำเนินการดังกล่าว เด็กและเยาวชนได้รับการเสริมสร้างโอกาสและทางเลือกในการประกอบอาชีพและการศึกษาต่อในอนาคต พร้อมแสวงหาเครือข่าย ภาคส่วนต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขบำบัด ฟื้นฟูเด็กและเยาวชน เพื่อเตรียมความพร้อมในการประกอบอาชีพที่หลากหลาย หลักสูตร อาทิเช่น บริษัท CPALL จำกัด มหาชน ส่งเสริมและพัฒนาทักษะเด็กและเยาวชน เพื่อเตรียมความพร้อมในการประกอบอาชีพ หลักสูตรกิจการร้านกาแฟเบื้องต้น มูลนิธิเซฟแคร์ ศูนย์การเรียนรู้ Food Passion ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษา เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เข้ารับการฝึกอบรมวิชาชีพและการศึกษา เพื่อต่อยอดในการจ้างงาน บริษัท อูซูอิ อินเตอร์เนชั่นแนล คอร์ปอเรชั่น ไทยแลนด์ จำกัด นำเยาวชนเข้าฝึกประสบการณ์ยังสถานประกอบการเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ การเข้ารับราชการทหารกองประจำการ ภายใต้โครงการ My Hero ลูกผู้ชายไทยหัวใจรักชาติ มูลนิธิ KFC ประเทศไทย ในการคัดเลือกเด็กและเยาวชนที่มีคุณสมบัติ และหลักเกณฑ์ที่ได้รับการปล่อยตัวให้ได้รับทุนเรียนต่อ จากการยกระดับการดำเนินงานด้านการจัดการศึกษา และส่งเสริมการฝึกอาชีพให้แก่เด็กและเยาวชนที่อยู่ในความดูแลของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน อันจะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้น เห็นคุณค่าของตนเอง และได้รับโอกาสเข้าถึงการศึกษา และทักษะวิชาชีพให้มีความพร้อม สามารถประกอบอาชีพได้ตามความถนัดและความต้องการของตลาดแรงงาน เพื่อให้เด็กและเยาวชนสามารถกลับคืนสู่สังคมได้อย่างปกติสุข